เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NayEuro อีกเช่นเคยนะครับผม ห่างหายกับรายการนี้ไปสักพักแล้วนะครับผมนั่นก็คือรายการนักส่องในตำนาน EP ที่2นะครับผมก็คือรายการนี้เนี่ยผมว่าใครหลายๆคนก็น่าจะต้องรอคอยรายการนี้แหละนะซึ่งมันเป็นรายการที่มีประโยชน์ที่สุดในช่องผมแหละนะครับผมต่อคนดูกับแล้วก็ผมด้วยเพราะว่ายอดวิว สำหรับผมเนี่ยยอดวิวของซีรีส์นี้ใน EP 1 ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะสำหรับผมนะครับผม แล้วท่านผู้ชมนะผมคนดูก็จะได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมไปอีกด้วยนะฮะ สำหรับนักส่องในตำนาน EP ที่2นะครับผมจะ สุ่มนะครับผมมาทั้งหมด5คนนะครับผมในโพสต์ประกาศของผมใน YouTube ชุมชนนะฮะ ผมจะสุ่มมาทั้งหมด5คนนะเดี๋ยวเราไปหน้าสุ่มกันเลยละกันนะครับผม โอเคนะครับผมคนแรกนะก็จะเป็นคุณลิสนะฮะอันนี้คือยังโชคดีนะที่เขาเป็นลูกกิวในกิวไอดีหลักผมนะครับผมถ้าสมมติไม่ใช่ผมอาจจะตัดสิทธิ์คนนี้ไปเลยก็ได้นะเพราะว่าเขาเขียนว่า list ปกติอ่ะ LIS ผมก็เลยหาไม่เจอผมก็เลยอ้าว U52 คนนี้มีคำว่า list อยู่อ้าวงั้นผมก็เลยไปถามในกิวดูปรากฏว่าใช่นะครับผม โอเคนะครับผม ไอดีของคุณมักลิสนะอันนี้ผมอ่านผิดหรือเปล่าก็ขออภัยด้วยนะครับผมเริ่มต้นกันที่บาวร็อกนะครับผม ผมว่าเกียร์นี่เป็นเกียร์แบบ มันวัดกับพอเกือบจะวัดกับไอ้ร่มจันทราได้เลยนะเกียร์อันนี้นะครับผมแต่ค่ามันน้อยกว่านั่นเองนะแต่จันทราไปโจมตีรวมใส่ประมาณนี้โอเคมากนะครับผม โอเคไอซ์นะครับผมไอนี่ใส่เป็นอัปเกรดธาตุนะฮะกระดิ่งโอเค perfect ครับผมแล้วก็นัตสึอันนี้ใส่เป็นพลังชีวิตนะอันนี้ใส่เป็น ลดแร่นะครับผมโอเคใส่ perfect ถูกเลยนะครับผม โคนี่มัธยมอันนี้ใส่เป็นลด cooldown โอเคครับผมเจ๋งนะฮะแล้วก็ลดแร่โอ้โหใส่ 4ตัวเปิดประเดิม4ตัวแรกมานี่คือใส่ perfect เลยนะดาวินชีอันนี้เป็นเกียร์ฟรีมาตรฐานใส่ถูกนะครับผม รีวายนะครับผม รีวายอันนี้ใส่เป็นลดแร่นะครับผมโอเค สล็อตนะฮะสล็อตอันนี้ใส่ถูกนะครับผมเต๋าเรนอันนี้ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องหลบ skill อะไรก็ลองเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะแต่อันนี้มันเป็นลดแร่ให้เยอะอยู่นะงั้นใส่นี้ไปก่อนก็ได้หลบ skill พึ่งทีมเอาละกันนะมีตัว buff อยู่นะบาวล็อก buff ได้นะครับผมหลบ skill 60% เรามาดูกันที่หน้าไม้อันนี้กางเกงฮันมาบากินะโอ้โหค่าสูงว่ะค่าสูงเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเกียร์ดีมากเลยนะเกียร์ไอ้กางเกงฮันมาบากิเนี่ย perfect นะครับผม แล้วก็มาดูที่บราวน์นะฮะเอาจริงเกียร์นี้มัน <laughs> โอ้โหเอาอัตราคีก็ได้นะอันนี้ไม่ได้ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรนะเอามาให้ยิงคีตึงๆนะครับผม โอเคนะครับผมไอเดียของคุณมักลิสนะก็ไม่มีอะไรแก้ไขแล้วนะครับผมถือว่าใส่เกียร์ perfect มากๆเลยนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู ID ต่อไปเลยละกันนะครับผม โอเคนะครับผมต่อไปก็เป็น ID ของคุณแอลฟานะครับผมโอ้โหใกล้เคียงกันมากเลยนะฮะ โอเคนะผมเรามาดูกันเลยนะครับผมสำหรับ ID ของคุณแอลฟานะฮะเริ่มต้นกันที่เอเรนนะครับผม เอเรนอันนี้ใส่เป็นรถแร่นะฮะอันนี้ใส่เป็นกระดิ่งได้ perfect ครับผมแล้วก็ รีไวอันนี้รีไวโอเคใส่ถูกนะครับผมถ้าสมมุติอยากแบบอยากให้เล่นแร่สะดวกก็เปลี่ยนเป็นรองเท้าก็ได้นะแต่ผมว่าไอ้นี้โอเคแล้วนะครับผมเพราะว่ารีไวใช้แร่ไม่เยอะนะฮะเรามาดูที่อาเบโดต่ออันเบโดอันนี้เปลี่ยนเป็นพลังชีวิตอันนี้ใส่เป็นรถแร่ โอเคนะครับผมเอาจริงอาเบโดมันตัว bug นะที่จริงใส่หลบสิใส่ไม่ต้องใส่หลบ skill มันก็แบบว่าแบบมีหลบให้อยู่แล้วอะมีหลบ skill ให้อยู่แล้วเยอะมากด้วยซ้ำนะ ต่อไปไอนะครับผมโอเคใส่เกียร์ได้เลยนะฮะ โอเคเรามาดูกันที่แซลลี่นาฬิกาปู่ใส่เป็นรถกูดาวเรนเจอร์นะครับผม โอเคนะฮะ โอเคน่าจะมีแค่นี้แหละไอเดียของคุณอัลฟาอันนี้ก็ใส่เกียร์ถูกหมดเลยนะอันนี้ผมมาดูทีม2ให้นะครับผมแล้วก็ดูเรียงที่จริงเปลี่ยนช่องแรกเป็นค้อนดีกว่านะผมว่านะใส่อันนี้มันได้แค่ต้าน skill เฉยๆนะครับผมเพราะมันเป็นของเวทนะ ประมาณนี้เลยนะไอดีของคุณ แอลฟาก็ไม่ได้มีอะไรให้แก้ไขอีกนะครับผมรู้สึกว่าใส่เกียร์ได้ต้องข้ามดีเยี่ยมเลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะ โอเคนะผมเดี๋ยวเราไปกันที่ ID ต่อไปเลยละกันนะครับผม ต่อไปนะครับผมมากันที่ ID ของคุณ UL18 นะครับผม U39 นะโอเคเราไปใช้กันเลยละกันนะครับผม โอเคนะผมเริ่มต้นด้วย Sally Pitcher นะฮะ โอเคนะครับผม Pitcher นะPitcher เนี่ยผมว่านะ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่อง damage อะไรมากอะผมว่าใส่คอรองเท้ากระเป๋าจะดีกว่านะครับผมเพราะว่า Pitcher damage มันไม่ทะลุอมตะเนาะแต่ถ้ามันเป็นแบบว่าธาตุมืดแม็กตัวแรกของทีมเนี่ยผมว่าโอเคใส่นี้ก็ไม่ได้แย่นะ ผมขอดูเช็คเกียร์ตัวอื่นก่อนว่ามันมีอะไรใส่แทนกันได้บ้างนะ ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วแหละนะหรือถ้าอยากแบบให้มันเพิ่มระยะยืนหน่อยก็ได้ก็ใส่เป็นปืนก็ได้ไม่ได้น่าเกลียดเหมือนกันนะพิชเชอร์นะครับผมถ้าอยากให้มันมีแบบพอมี damage นะฮะเพราะว่ามัน เสริม damage ให้ทีมได้นิดนึงนะเนี่ย damage มันก็พอได้อยู่นะพอได้อยู่ มันช่วยได้ buff ด้วยแหละนะครับผมแล้วก็ไอนะครับผมไออันนี้ใส่ถุงมือเวโดล่าเกียร์ระดับล่มเลย อันนี้ลดแร่พลังชีวิต อันนี้ใส่ลดแร่นะครับผมโอเคใส่ประมาณนี้ได้เลยนะเพราะว่าไอ ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่หลบ skill เพิ่มเพราะว่าตัวมัน <laughs> หลบเยอะให้อยู่แล้วนะแต่ต้องรอช่วงโดน nerf เนี่ยมันอาจจะต้องมีเราต้องใส่เกียร์เพิ่มแล้วแหละนะครับผมไม่งั้นไม่รอดนะอันเบโดอันนี้ใส่เป็นพลังชีวิตอันนี้ใส่เป็นรถแร่โอเค perfect ครับผมแล้วก็เรามากันที่ Diablo นะครับผม Diablo อันนี้ใส่เป็นเสื้อชูนะแล้วก็อันนี้ใส่เป็นแหวนเลียวนาร์ดนะครับผมDiablo อันนี้ ผมเอาจริงนะไม่แนะนำอย่างมากให้ใช้เกียร์นี้นะ เราเปลี่ยนไปใช้กระเป๋าจะดีกว่านะผมว่าเพราะว่าเนี่ยเราใช้กระเป๋าเราได้หลบ skill เพิ่มด้วยนะครับผมหลบ skill ใช้ skill นะถ้าเราใส่อันเนี้ย เราได้อัตรา critical มันเป็นค่า status ที่ขยะมากสำหรับสายพลังนะฮะ ถึงจะได้ option ลดแร่เพิ่มเติมเนี่ยแต่ใส่สำหรับ Diablo เนี่ยผมว่าไม่คุ้มเพราะว่า Diablo ใช้แร่น้อยมากดูจากแร่เอาละกันนะฮะ 1,190 นะผมว่าเปลี่ยนเป็นกระเป๋าจะดีกว่านะครับผม โอเคต่อไปริมูรุนะครับผม โอเคใส่เป็นเล็บ Diablo โอเคเกียร์ประมาณนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็หมากลุกอันนี้ได้นะฮะแล้วก็ เลโอนาร์ดได้โอเคทุกตัวนี่คือได้หมดเลยนะอาคมตัวตลกรามิชีนี้ได้หมดเลยนะครับผมโอเคเรียบร้อยนะครับผมสำหรับ ID ของคุณ UL18 นะให้มีปรับแต่งเกียร์ให้กับ Diablo นะครับผมเรื่องของแหวนเลโอนาร์ดนะเพราะว่ามันไม่ได้แบบมันเป็นเกียร์ที่แบบผมว่านะมันกากมากอะกากกว่าเกียร์6ดาวบางอันอีกนะครับผม โอเคนะครับผมประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวเราไป ID ที่4กันเลยละกันนะครับผม โอเคนะครับผมมากันที่ ID ที่3นะครับผมนั่นก็คือ ID ของคุณเกียรติยศนะครับผมโอเคนะครับผมเรามาดูกัน เลยนะครับผมโอเคเริ่มต้นนะครับผมน่าจะเป็นตัวของอาร์เบโดเลยละกันนะครับผมอาร์เบโดนะ ส่วนธนูนะครับผมชิ้นแรกอันนี้มีลด cooldown พลังชีวิตโดนแน่นอนรักษานะอันนี้แนะนำนะครับผมให้เปลี่ยนเป็น จะลด cooldown เพิ่มก็ได้หรือจะเอาเลือดเพิ่มหรือจะเอา damage เพิ่มก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นลดแร่เนาะลดแร่ได้ครับผมกระดิ่งเป็นลดแร่เหมือนกันแล้วก็มาดูที่เอเลนธนูคริสต์มาสอันนี้เป็นพลังชีวิต ได้เหมือนกันนะถ้าสมมติเอเลนไม่ได้ซีเรียส damage อะไรมากมายนะอันนี้ใส่เป็นลด cooldown Ranger หรือไม่ก็เป็นลดแร่ก็ได้นะครับผม ต่อไปไออันนี้ใส่เป็น option ลดแร่ได้เหมือนกันครับแล้วก็ รีวายอันนี้ผมว่า โอเคนะดูจากข้างๆดูจาก Ranger ข้างๆนะผมว่าเอาเทียนคริสต์มาสเนี่ยมาใส่ให้กับรีวายดีกว่านะผมว่าน่าจะคุ้มกว่าเยอะเลยนะเพราะว่าตัวนี้ยังไม่แบบยังไม่ hyper เลยผมว่าเอามาใส่ให้รีวายเพิ่ม damage ไฟเพิ่มเติมได้ผมว่าจะดีกว่าด้วยซ้ำนะครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะ ในส่วนของไอซานต้าตัวน้อยเนี่ยก็จัดแบบพื้นฐานไปก่อนก็ได้นะไอรองเท้าเนี่ยเอาใส่ให้ตัวอื่นก่อนก็ได้นะครับผมแบบใส่เป็นปืนรองเท้ากระเป๋าหรือถ้าสมมุติเอามาเน้นป่วนก็เป็นแบบว่าค้อนรองเท้า แล้วก็ไม่ใช่กระเป๋าสิค้อนรองเท้าแล้วก็เป็นนาฬิกา เพิ่มความเร็วอ่ะน่าจะต้องใช้เซตนั้นนะครับผม เรามาดูที่ตัวฟรีนะครับผมอันนี้คงไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายเนาะมีหลบ skill พลังชีวิตนะครับผมได้เหมือนกันแล้วก็ damage นะเพิ่มเติมอย่างเช่นบอสจระเข้อันนี้ คริสต์มาสครบเซตได้ครับผมแล้วก็ตัวตลกก็แนะนำก็จะเป็นคอรองเท้ากระเป๋าหรือไม่ก็จะเป็นคาถาลด cooldown รองเท้าแล้วก็กระเป๋านะครับผมประมาณนี้เลยนะ โอเคนะครับผมไอดีของคุณเกียรติยศไอดีของคุณเกียรติยศนะครับผมขออภัยครับผมลิ้นพันนะช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้พูดไม่ค่อยชัดนะโอ้ยโรคอะไรจะตามหาในอนาคตหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคนะครับผมก็มีให้แก้เพียงแค่เกียร์เคนคริสต์มาสนะย้ายมาใส่ให้รีวายคุ้มกว่านะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไป ID ที่4กันเลยละกันนะครับผม โอเคนะครับผมมากันที่ ID สุดท้ายนะครับผม ID ของคุณยูมิโกะนะเมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับผม ผมพูดเป็น ID ที่4เนาะผมพูดผิดนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปส่อง ID คุณยูมิโกะเลยละกันนะฮะ ทีมที่2นะครับผมโอเคเริ่มต้นกันที่เบนิมารุชินมอนนะครับผมใส่เกียร์มาตรฐานนะครับผมสำหรับสายไวพริบนะฮะ เรมนะครับผมเรามาดูชิ้นแรกกันโอ้โหธนูย้อมแมวดีๆนี่เองนะ โอเคได้เหมือนกันนะครับผมไม่ได้แย่นะ ถ้าเราไม่มีเกียร์อะไรใส่เราก็ใส่เกียร์6ดาวแก้ขัดไปก่อนนะครับผมเอาเท่าที่เรามีนะ แล้วก็เกมอันต้าเพอร์เพลอันนี้ใส่เป็นรถแร่ถูกครับผมแล้วก็สล็อตนะฮะโอเคใส่ช่องกลางชุดฮาโลวีนนะครับผมถูกนะครับผมแล้วก็อาดัม อันนี้ใส่เป็นรถ cooldown Ranger นะฮะอันนี้ใส่เป็นรถแร่นะฮะโอเคนะครับผมเรามีเบนนิมารุเป็น damage ธาตุไม้แล้วนะครับผมเราเอาดัมมาสายป่วนแล้วก็เท้งก็ได้นะครับผม เรามาดูที่หมากลุกนะครับผมโอเคหมากลุกใส่ถูกครับผมแล้วก็ลูเดียสถูกตามมาตรฐานสายไหวพริบนะครับผมแล้วก็ นัตสึนะใส่อัปเกรดธาตุโอเคได้เหมือนกันนะเราดูค่า stat กัน โอเคค่า stat สมดุลได้อยู่นะครับผมได้อยู่นะแล้วก็เรามาดูกันที่บาวล็อกนะนี่มาตรฐานนะครับผมแล้วก็ อันเบโดนะครับผมอันนี้ใส่เป็นพลังชีวิตนะฮะอันนี้ใส่เข็มกัดได้เหมือนกันนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ ID ของคุณยูมิโกะนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปหน้าจบคลิปกันเลยละกันนะครับผม โอเคนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ เอา ID มาออกช่องนะครับผมก็คืออยากจะให้ผมเช็คเกียร์เช็ค Ranger ให้นะครับผมก็สามารถส่งชื่อและก็ ไอ้เหี้ยใครเขาดิดมาวะเนี่ยส่งชื่อแล้วก็ในส่วนของเลเวลให้ผมด้วยละกันนะแล้วก็อย่าลืม add ID Line ผมด้วยนะผมจะขึ้นไว้บนหน้าจอตรงนี้เลยละกันนะครับผมอย่าลืมนะครับผมเพราะว่าถ้าสมมุติไม่ได้ add มาเนี่ยคือผมจะดูทีมยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมคอยรับตลอดคอยรับทุกคนอยู่แล้วนะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะงั้นก็ขอจบคลิปเท่านี้ละกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของผมต่อๆไปนะครับผมโอเคนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม